ประมวลภาพกิจกรรมสำคัญของจังหวัดระนอง ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง กรกฎาคม ณ ศาลาอเนกประสงค์ อบต.กะเปอร์ นายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เปิดโครงการปศุสัตว์รวมใจ กำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนา วรขัตติยราชนารี พร้อมด้วย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง นายอนุรักษ์ถาบุตร ปศุสัตว์จังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่เข้าร่วม สี่ กรกฎาคม ที่วัดอุปนันทาราม นายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธาน เปิดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนา วรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกิจกรรม สิบสอง กรกฎาคม ณ โรงแรมเดอะการ่า อำเภอเมืองระนอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดระนองนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการประมูลหมายเลขทะเบียนเลขสวย จัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ให้รวม เก้า รายการ โดยมีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ขนส่งจังหวัดระนอง พร้อมภาคีเครือข่ายเข้าร่วม สิบแปด กรกฎาคม ที่บ่อน้ำร้อนรักษาวาริน นายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานแถลงข่าวปฏิทินกีฬา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมกีฬาของจังหวัดระนอง กระตุ้นการท่องเที่ยว โดยมีนางอุไรวรรณจันลาภ ผู้อำนวยการสำนักงานกกทจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนเข้าร่วม
ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนำคณะลงพื้นที่ติดตามและสนับสนุนการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิบสอง กรกฎาคม ลงติดตามพื้นที่อำเภอเมืองพร้อมด้วยคณะพร้อมมอบทุนแก่เด็กครัวเรือนยากจนจำนวน สิบสอง ทุน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองระนอง สิบแปด กรกฎาคม ลงติดตามพื้นที่อำเภอสุขสำราญมอบทุนแก่เด็กครัวเรือนยากจนจำนวน ยี่สิบสอง ทุน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสุขสำราญ พร้อมเยี่ยมบ้านผู้ประสบเหตุไฟไหม้ และเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าไม่มีเงินทุนในการศึกษา โดยเหล่ากาชาดจังหวัดระนอง และอำเภอสุขสำราญ ได้มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน สิบแปด กรกฎาคม ณ พระราชวังรัตนรังสรรค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว Museum Night at รัตนรังสรรค์พาเหรด พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง โดยนายกเทศมนตรีเมืองระนองรายงานวัตถุประสงค์ มีหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติร่วมงาน ทั้งนี้เปิดให้เข้าชมฟรี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สิบเก้า กรกฎาคม ณ เฮอริเทจแกรนด์คอนเวนชั่น ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เปิดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพการแพทย์ฉุกเฉิน จังหวัดระนองปลอดภัย มั่นใจด้วยระบบแพทย์ฉุกเฉิน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนอง พร้อมมอบครุภัณฑ์และวัสดุทางการแพทย์ ให้หน่วยงานที่ปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินรวม เจ็ดสิบเอ็ด หน่วยงาน โดยมีการแนะนำสาธิตการใช้งาน การดูแลรักษา ชี้แจงการรับโอนครุภัณฑ์ การขึ้นทะเบียนครุภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุน ยี่สิบ กรกฎาคม ณ เรือนจำจังหวัดระนอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยมีผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดระนอง วัฒนธรรมจังหวัดระนอง หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวม หกสิบห้า คน มีกิจกรรมสามเสาที่มั่นคง กิจกรรมธรรมนันทนาการ และกิจกรรมเปลวเทียนสอนธรรม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่หอประชุมจังหวัดระนอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันสถาปนาเมืองระนอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี พร้อมวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ โดยทุกภาคส่วนเข้าร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ณ โรงเรียนสตรีระนอง ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานเปิดโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติรุ่นที่สอง จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระนอง พร้อมผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา วิทยากร จิตอาสา ครู นักเรียน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วม ยี่สิบสอง กรกฎาคม ณ บ้านแพรกขวา ตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดระนอง นำโดยนายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นำทีมออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จัดกิจกรรมโครงการเสด็จพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สิบแปด กรกฎาคม มีผู้มารับบริการรวม หนึ่งร้อยเอ็ด คน ยี่สิบห้า กรกฎาคม ที่วัดสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวงจังหวัดระนอง จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ตามโครงการอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม โดยมีพระระนังคมุนีวงศ์เจ้าคณะจังหวัดระนองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้พระนวกะจะอยู่จำพรรษารวม ยี่สิบ วัน ขอบคุณทุกภาคส่วน สวัสดีค่ะ